สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำ Toyota Corona นะคะ ไปใช้งานกันแดดกันฝนกันนะคะทุกท่านราคาไม่แพงค่ะ สภาพก็โอเคอยู่นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1.6 ค่ะ มีดิสเบรก 4 ล้อเกียร์ auto รถยนต์ปี 95 นะคะทุกท่าน ราคา 49,000 บาทค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เครื่องเกียร์ดี ภาษีพรบมิถุนาปี 65 นะคะ ขับสบายๆนะคะ เจ้าของลอง test แล้วนะคะ จากเชียงใหม่มาปทุมสบายๆเลยนะคะ ทุกท่าน ขี่ทางไกลได้สบายหายห่วงค่ะ แอร์เย็นค่ะ ช่วงล่างพอได้นะคะ คันหน้าคันหลังก็เดิมๆนะคะ ทุกท่าน 49,000 บาทได้ทะเบียนสวยๆไปด้วยนะคะ รถคันนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ Toyota Corona นะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานีค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าต้องการนัดดูรถทดลองขับนะคะ สายตรงหาผู้ขายได้เลยค่ะทุกท่านตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อไว้ทุกท่านที่สนใจที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าก่อนจากกันฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ